สวัสดีครับโจ๊กกับจุ๊บจัดให้อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาเจอรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะวันนี้พามาเจอกับ Transformer นะครับ ก็ เห็นแล้วนะครับ ชุดแต่งอลังการงานสร้างจะเป็นรุ่น Mu X นะฮะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นรุ่น Ultimate ตัวท็อปของเราตัวนี้ใส่เป็นในส่วนของอ่าชุดแต่งสเกิร์ตหน้าเป็นเป็นแบบหน้าใหญ่เลยนะครับ ครอบมาถึงตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี ตัวที่เป็น rack หลังคา นะครับของ Carry Boy ใส่ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็พร้อมลุยเลยนะครับ ก็ นี่มาดูรายละเอียดของสเกิร์ตด้านหลังบ้างนะครับ ก็สเกิร์ตด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ให้ความอลังการเหมือนด้านหน้าเลย มีพวก diffuser นะครับ ไฟเบรกนะครับ แล้วก็อ่าเป็นท่อหลอกให้ นะครับ นี่นะครับ งานเนียนสนิท พร้อมกับตัวนี้จะเป็นอ่า คาดเอวนะครับ มีเป็นแบบ หางปลาออกมาอย่างนี้นิดนึงแล้วฮะ แล้วก็คาดด้วย สีดำเงา แล้วก็ตัวหนังสือ Mu X นะครับ นี่ก็ค่อนข้างที่ เท่มากเลยอ่ะ เหมือน Transformer มากเลยฮะคันนี้ นี่คันนี้ติดฟิล์มจะเป็นขนาด สี่สิบนะฮะบานหน้าด้านหลังหกสิบนะครับคน ขับสบายตาแน่นอนนะครับ ก็นี่แหลกหลังคาชูโรงของเรา นะครับ ก็คันนี้ลูกค้า อ่า อะไรนะ ลูกค้าจะมารับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับใครที่อยากได้รถ Isuzu Mu X นะฮะอย่าลืมจุดจัดให้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ